สวัสดีค่ะน้องหญิงออกจากที่พักนะคะจะไปซื้อ ของใส่ของสอยนะคะ โรงแรมเอ็มตะวันนะคะนี่ มาจอดตรงนี้ค่ะก็ย่างเข้าไปค่ะ ไม่ต้องเดินเข้าไปตรงอาคารก็ได้นะคะ มาค่ะมา นี่นะคะเมืองมหาสารคามยามค่ำคืนนะคะฝั่งตะวันแดงสาแสงเดือนค่ะอันนี้จะเป็นหอประชุมมั้งคะนี่ น่าจะเป็นหอประชุม สำหรับคนที่จะมายืมหรือใช้บริการหอประชุมที่นี่นะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้อาจจะเป็นห้องอาหารของห้องประชุมมั้งค่ะ นี่ไง เขาบอกว่า เอส ตะวันไม่ใช่ เอ็ม ตะวันสิ เอส ตะวันหอพักห้องประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงสระว่ายน้ำทางเขา ไปค่ะ ขี่รถละนะ รถละ ช่วงค่ำคืนนะคะ น้องหญิงก็อยากมาเมืองเมืองนี้นี่นี่นี่เขาบอกว่าไปทางวัด วัดวังน้ำเย็นไปทางไหนไปดูดิ อันนี้จะออกสายนอกเมืองนะคะ อยากเห็นค่ะ ขับรถไปดู อืม อันนี้ตะวันแดงสารคาม ก็จะก่อสร้างอะไรตรงนี้ไม่ทราบ อืม โอ้ผับเขาเยอะนะคะ อันนี้ปิ้งย่าง อันนี้ลานนาบ้านเฮาโอ้แสดงว่าเขาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบ เลี่ยงกันไปเลยจ้า อันนี้ก็หมู่บ้านนะคะ อันนี้เอานอกเมืองนะคะก็เลยขับรถมาเมืองค่ะ ว่าเส้นนี้เขาไปไหนกัน อันนี้โรงแรมอะไรเนี่ย โรงแรมจีนาย อ๋อเข้าไปข้างใน อันนี้คือทางแคบนะคะ อืม ทางแคบค่ะ ก็ทำถนนค่ะ เอ๊ะอยู่ไหนอะ ขับรถรอค่ะ ช่วงค่ำคืน อันนี้อะไรเนี่ย เขาทำถนนใหม่ค่ะ อุ้ยลืมเปิดไฟ เริ่มเปิดไฟให้แสงสว่างกับตัวเองค่ะ ตรงไปสนิทนะคะ อืม เป็นทางโค้งค่ะ เป็นทางโค้งนะคะ ต้องระมัดระวังในการขับรถนะคะ อ๋อ ทางโค้งเหรอ อันนี้คือ วัดบึงวังยาก ค่ะ อืม วัดปัทายเหรอ วัดอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น เป็นวัดนะคะ นี่เป็นร้านอาหารค่ะ บ้านสวนคุ้มนา อาหารเครื่องดื่มมาไกลเหมือนกันนะ ถือว่าใกล้นะคะ เนี่ย บ้านพ่อซีฮัก พ่อซีฮัก ถือว่าใกล้นะคะ เราจะรู้ว่าไปทางไหนกัน อืม องค์กรรมสมกุมันเกิง เราก็จะตรงไปนะคะ อ๋อมีประมาณนี้เหรอ เข้าใจแล้ว ปั๊มพีทีทางนี้แสดงทางนี้ไปอำเภออื่นได้ น่าจะไปได้มั้ง ไปค่ะ บ้านท่าประทาย เอาเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นวัดท่าประทาย องค์การบริหารส่วนตำบลเกิง วัดท่าประทายค่ะ ช่วงกลางคืน มหาสารคามนะคะ นี่เขาเอาจากที่พักเขากะสิไปซื้อของค่ะ เขตชุมชนลดความเร็ว เขาทำถนนอยู่ค่ะ นี่แหล่งท่องเที่ยวคนที่มาประจำนะคะ ผับบาร์เขาอยู่นอกเมืองคือใช่คือโอเคนะคะ ก็ถือว่าใส่ได้นะคะไปอยู่ในเมืองค่ะ ตะวันแดงค่ะ คนในกนาสลายนะมึงทรง จอดเพียบแหละ สิบแปดปีฉลองครบรอบสิบแปดปี อันนี้ที่พักน้องหญิงค่ะฟังสายมือค่ะ นี่เอสตะวัน อันนี้สิเป็นทางหน้าสิเป็นตลาดนะคะ ตลาดแล้วสิเออ หามังจอดค่ะหายางลงยางรอมังจอดก็จะมีเซเว่นอยู่มองทั้งขานะคะ นี่เซเว่นเซเว่นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ร้านค้ากันหลายนะคะอู้ยขายข้าวถุงเต็มเลยแม่ ขายแบบเยอะมากนะคะ น้องหญิงว่าสิเลี้ยวจอดนี่ได้ปะฮึ หรือสิไปจอดผลบ่ จอดโลตัสโกเฟสก็ได้มั้งเนาะ แล้วก็ออกมาฝั่งนี้แล้วก็จอดหาซื้อกับข้าว ตรงนี้โอเค สิบิจารัสตัสกลอเฟรชค่ะ นี่โลตัสโกเฟรชเซเว่นไม่ต้องจอดค่ะจอดโลตัสโกเฟรชก็ได้ อยู่ใกล้ๆแล้วก็ย่างเซินค่ะ ตามธรรมดาละค่ะ แล้วเราก็เดินนะคะ นี่จะมีที่จอดสำหรับเราไหม คิดว่า น่าจะมี ซื้อของกันนะคะ นี่ฮัสซิลองมองแค่มองโกลตัดโกลเฟสหรือตลาดสดเท่านั้นนะคะ ไปซื้อของทรงของใส่ก่อน ออกจากโรตัสแล้วนะคะ โรตัสโกลไฟรส์คนหลายอยู่เด้โรตัสนี้เพราะว่าเป็นหม่องแบบทำเลน่าจะดีนะคะ ถือว่าใช้ได้เพราะว่าก่อนจะเป็นออกนอกเมืองบ่มีห่างได้ละค่ะอันนี้เป็นเส้นมาตลาดแล้วก็ออกนอกเมืองเลยจ้ะ พอตลาดสดพันอยู่ทั้งมอพันอยู่มอโพด ก็เลยประมาณนี้นะคะก็เลยมาเล่าให้สู่กันฟังค่ะ มีห้างเดียวติดกับเซเว่น แล้วก็จะไม่มีอะไรแล้วนะคะจะไปทางวัดวังน้ำเย็นบ่มีอย่างนั้นนะคะ เขาจะซื้อกับข้าวกลับไปบ้านกันค่ะ เอ๊ะ อืม อ้าว น้องหญิงนี่ร้านค้านี่เลี้ยงไอ้ไหลสายเต็มเลยนะคะ นี่มุนเห็นมึงมุนเห็นมึง ก่อนที่จะ เดินทางต่อเพื่อจะกลับที่พักนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ดูซิดูซิดูซิ อ้าว ไปปัดฝนได้ไง มัวเลยทีเนี้ย นี่นะคะ นี่ พาก็สิไปหามองจงมองจอดค่ะ ร้านเอ้ยของหวานเหรอ ของหวานก็น่าทาน เราไปดูกับข้าวก่อนว่าไหนล่ะน่าเดิน เราไม่ที่จอดเราก็เดินย้อนเอาก็ได้นะคะ นี่เดินย้อนมากับบวาดออกมา เดินย้อนเอาค่ะ ว่าร้านไหนที่เราน่าซื้อที่สุดนะคะ เดี๋ยวสิพาลงพาเราเมืองว่ามีร้านไหนเป็นซื้อ
มามาสิก็บอกผู้ชายเหยียบเขาล้อ
อันนี้จะบาทแม่ เอาต้นนี้ก็ได้ ขอบคุณค่ะ กลับแล้วค่ะได้กับเขาแล้ว กลับแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะหลังจากได้กับข้าวแล้วนะคะก็สิ เสด็จกลับพระราชวังเขาค่ะไปค่ะ ไฟรถเราก็จะเปิดเต็มที่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปไปเลยจ้า นี่รถละมาไหวรถเข้าไปแย่นี่ กราฟลาค่ะกราฟที่ภาคแล้วมองนี้เลยตลาดสดเทศบาลมาในฟังไปทางวัด น้ำเย็นบักสมี ร้านค้าขายอยู่ข้างทางนะคะก่อนจะออกจากนอกเมืองคนส่วนใหญ่ประกาศซื้อกับข้าวก่อนที่จะกลับนะคะ อยู่มองไหนคะอันนี้คือตลาด กับข้าว ที่เยอะมากนะจะบอกให้ ถือว่าหลายนะคะ คนกะทยอยซื้อหลายหันบ่หลายกับเขาบ่หลายขนาดนี้ดอกนะแม่เนาะ โอเคค่ะน้องหญิงกสิ เลี้ยวเข้าที่พักแล้วนะคะ เจอกันมื้ออื่นเช้าค่ะอันนี้วิทยาลัยพยาบาล ศรีมหาสารคามนะคะ เฮากสิกลับที่พักเจอกับน้องหญิงคลิปใหม่นะคะคลิปนี้เฮาขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนค่ะทริปเที่ยวมหาสารคามขี่รถเลาะมหาสารคามคลิปสอง อี พี สองนะคะ อี พี หนึ่งตอนกลางเวน อี พี สองตอนกลางคืนค่ะ ว้าว ม่วนว่าแม่ ม่วนเนาะ โอเคไปละค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย See you again tomorrow เดี๋ยวก่อน